ปรียบเทียบคร่าวๆนะคะ ถุงนอนของ decathlon สอง รุ่นนะคะ ก็คือตัว basic สีฟ้าสำหรับ ยี่สิบ องศา แล้วก็ตัวสีดำนะคะสำหรับ สิบห้า องศา เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามีความเหมือนแล้วก็ความต่างกันยังไงบ้างนะคะ ทุกคนคร่าวๆเลยที่เห็นนะคะ ก็คือขนาดไซส์เนี่ยเท่ากัน ความกว้างความยาวอ่ะเท่ากันเลยนะคะ ผิวสัมผัสด้านนอกเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็ผิวสัมผัสด้านในก็เหมือนกันเลยนะคะ ทุกคน
ตัวผ้าเหมือนกันไหมทั้งด้านนอกด้านใน
ใช่ใช่สัมผัสอะเหมือนกันเลยนะ อันเนี้ยจากผู้ใช้จริงนะ ไม่ได้แบบอ่านสเปคลึกอะไรขนาดนั้น แต่ว่าความรู้สึกอะมันคล้ายกันนะคะแต่ว่าข้อแตกต่างนะคะที่เห็นก็คือมันมีความหนาที่ต่างกันอือฮึแล้วก็จุดต่างอีกอย่างหนึ่งนะคะ
อือหือ อือหือ
ก็คือตัวซิปค่ะ นี่ ตัว สิบห้า องศาสีดำเนี่ย ทุกคนเขารูดซิปได้สุดเลย น่าจะอารมณ์แบบหนาวๆแล้วก็แบบนี้
อือหือ
เนาะแต่ว่าตัว ยี่สิบ องศาสีฟ้าเนี่ยซิปรูดไม่สุดนะคะเพื่อนๆก็น่าจะอารมณ์แบบว่า
เอาแขนออกมาอย่างเงี้ยเนาะอืมก็จะได้แบบเออผ่านลมนิดหน่อยไม่ได้หนาวมาก
แบบนี้ ใช่ อืม ใช่ใช่
แต่ถ้าไปแบบอากาศอุณหภูมิต่ำๆเหมือนตอนที่เราเคยไปภูหินที่อุณหภูมิแบบหลักตัวเดียวอะเนาะ
โอ้ย ตัวเดียวอันนั้นหนาวนะ
หนาวมากถ้าได้ตัวนี้ไปคงดีเลยเดี๋ยวปลายปีนี้เราจะไปลองดู
หนาวก็ ใช่ ถูกต้องค่ะ จากข้อมูลที่ให้มานะคะ บอกว่าทั้งสองตัวนี้สามารถซักเครื่องได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะแปะพิกัดไว้ให้ใครสนใจสั่งได้เลย